Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IronCraft คลิปนี้ผมจะทำให้หินเปลี่ยนเป็นแร่นั่นเองครับ ดูซิว่าผมจะทำยังไง นี่คือมันมีสูตร craft นั่นเองนะครับ จากหินเปลี่ยนเป็นแร่ต่างๆได้นะครับ ก็จะใช้หินเก้าก้อนในการ craft แร่แต่ละอันนะครับผม นี่อัดมาเลย เอาให้เยอะที่สุดผมอุตส่าห์ฟาร์มหินมาตั้งเยอะแยะ เอาหมดแล้วอ่ะ เอามาอีก นี่เต็มกล่องเลย เราจะทุบเพื่อความรวดเร็วนะครับผม เก็บมา แล้วก็วาง แล้วก็ craft ต่อ ตอนนี้ผมก็ craft มาหมดแล้วนะ กลายเป็นแร่ทองแดงหรือ copper นั่นเอง เราจะ craft เป็นเหล็กให้หมด แล้วก็นี่ดูมันสามารถ craft ทองได้ด้วย อัพจากเหล็กนั่นเอง แต่ผมยังไม่อัพแล้วกัน นี่ทั้งตัวเหลือแค่สองก้อน ผมต้องปั๊มเพิ่มนะ ตอนนี้คือไม่มีเลย คือผมจะไม่เผาเตานี้นะ จะใช้ blast furnace ในการเผาเพื่อความรวดเร็ว แต่ตอนนี้ผมขอเผาเหล็กก่อนนะ เพราะว่าส่วนผสมมันจะต้องใช้เหล็ก นี่ มันต้องใช้เหล็กทั้งหมดห้าก้อน แล้วก็ smooth stone ด้วย แล้วก็วางเตาตรงกลาง ตอนนี้ก็เผาได้สามก้อนแล้วนะ เหลืออีกสอง โอ้หินเหลือแค่สอง ขุดเพิ่มแป๊บนึง เราต้องการอีกแค่ก้อนเดียวเท่านั้น ในการวางเป็น ไม่ใช่วางสิ เผาเป็น smooth stone นะ เอาเหล็กออกก่อน เผาหินแทน รอไป ระหว่างรอผมก็มาขุดหินเพิ่มนะ เพิ่มอีกแปดก้อนในการ craft เตาเผาใหม่ ผมไม่ได้ใช้อันเดิม ก็เลยต้องมาขุดเพิ่มนั่นเอง อ้าว pickaxe เป็นอะไรเนี่ย ขุดหินมาครบแล้ว มาดูหินที่เผาไว้กันหน่อย นี่เสร็จแล้ว เผาต่อครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของมาครบแล้วนะ มันเริ่มจากเตาเผา แล้วก็ blast furnace ได้แล้ว เย่ วางไว้ตรงไหนดี อืม ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ข้างๆเตาเผา แล้วก็ใส่ของที่เราต้องการจะเผาลงไป อุ๊ย ไม่มีเชื้อเพลิง มา นี่ถังลาวาหนึ่งถัง แล้วก็ใส่ลงไป รับรองได้นานแน่นอน ส่วนแร่ copper ที่เหลือ ผมทำอะไรดีเนี่ย ทุบเอาไปเผาแล้วกัน ถ้าใช้ fortune มันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่นี้เราไม่มีไง ก็เลยขุดแบบธรรมดาไปก่อน เฮ้ยดูดิโคตรเร็วอะเพิ่งเผาเมื่อกี้เองได้ตั้งห้าก้อนละ มาเอาแร่ copper ไปเผา อุ้ยเชื้อเพลิงหมดอีกแล้ว เอาไม้ไผ่มา คราฟเป็นบันได เผื่อคนอาจไม่รู้บันไดมันจะคุ้มกว่าไม้ stick นะครับผม นี่แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็เก็บไป ระหว่างนี้เราก็รอเหล็กเผาให้เสร็จนะ จะได้อัพชุดเกราะแล้วก็อุปกรณ์ในตัวเราให้ดีขึ้น จากที่เราใช้อุปกรณ์หินมาตั้งนาน เอาละในที่สุดก็เผาเสร็จสักที นี่ เริ่มจากชุดเกราะ กางเกง รองเท้า หมวก ขวาน pickaxe shovel ครบเซต แล้วก็จัดนิดนึง แล้วก็ใส่ชุดเกราะ นี่โคตรเฟี้ยว ขึ้นชื่อว่าเป็น IronCraft ก็ต้องมีเหล็กอะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ